สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของอู่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในย่านชานเมือง ซึ่งก็ขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมนี้ มันได้เกิดจากลูกน้องของผม ที่กระทำลงไป เพื่อปกปิดความผิดพลาดของตัวเอง ซึ่งผลลัพธ์ของการกระทำ มันก็ได้ทำให้เกิดความสูญเสีย จนไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ ซึ่งผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รับฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ เมื่อหลายปีก่อน ที่ผมเพิ่งเปิดอู่มาได้สักระยะหนึ่ง ซึ่งอู่ของผมก็รับทำตั้งแต่เรื่องสี เรื่องเครื่องยนต์ รวมถึงเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ให้กับลูกค้าทั่วๆไป ในวันหนึ่งครับ ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากเฮียเจ๋ง ซึ่งเฮียเจ๋งแกเป็นเจ้าของธุรกิจย่านทองหล่อ ซึ่งแกก็ได้บอกกับผมว่า แกมีรถยุโรปคลาสสิกยี่ห้อดังคันหนึ่ง อยากจะนำเข้ามาเพื่อขัดสี ตรวจเช็คช่วงล่าง เปลี่ยนถ่ายของเหลว และทำการวางเครื่องใหม่ทั้งหมด ซึ่งงานในลักษณะนี้ มันก็เป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียด จำเป็นจะต้องเป็นช่างที่มีฝีมือ และมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นๆ ผมได้เลือกเม้งครับ ซึ่งเม้งเป็นช่างใหญ่ ที่ทำงานอยู่ในอู่ของผม ซึ่งในสมัยที่มันเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ มันก็เคยได้มาขอฝึกงาน ตั้งแต่สมัยที่ผมยังอยู่ที่อู่เก่า ที่เป็นอู่ของพ่อของผม ซึ่งถึงแม้เม้งจะอายุไม่มาก แต่มันก็เป็นช่างที่เก่ง มีความละเอียด มีความรู้ทั้งในด้านทฤษฎี และการลงมือปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยม เม้ง เดี๋ยวพี่ให้เม้งทำรถเฮียเจ๋งนะ เอ็งน่าจะถนัด คนอื่นมันไม่ค่อยละเอียด ถ้าอยากได้ลูกน้องมาช่วย ก็เรียกใช้ได้เลย ได้เลยครับเฮีย ผมได้มอบหมายงานนั้นให้กับเม้งครับ ซึ่งมันก็ดีใจที่ได้รับงานนั้น ก่อนที่มันจะเลือกลูกน้องอีก สองถึงสาม คน แล้วก็ลงมือทำอย่างสุดฝีมือ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไป น่าจะเกือบเกือบสิบห้าสัปดาห์ครับ ซึ่งก็ใช้เวลาตั้งแต่นำเข้า สั่งอะไหล่ทุกชิ้น จนกระทั่งติดตั้งสำเร็จ ซึ่งผลงานก็ออกมาเรียบร้อย เป็นที่น่าพอใจ และตรงตามมาตรฐานได้เป็นอย่างดี ซึ่งในวันนั้น ก็เป็นวันก่อนที่จะส่งมอบรถคืนให้กับลูกค้า ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับ ที่เรามักจะขออนุญาต นำรถออกไปวิ่งบนถนนจริง เพื่อทดสอบความเรียบร้อยในขั้นสุดท้าย เม้งได้นำรถออกไปทดสอบครับ ซึ่งผมที่นั่งอยู่ในอู่ เมื่อได้เห็นผลงานที่ทำออกมาได้เป็นอย่างดี ก็รู้สึกภูมิใจ และอดที่จะอมยิ้มไม่ได้ จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาที่นานพอสมควร สำหรับการนำรถของลูกค้า ออกไปวิ่งบนถนนจริงแบบนั้น แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ซึ่งในตอนนั้น ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากทางลูกค้าท่านอื่น ให้ช่วยตีราคา และกำหนดการที่เข้ามาใช้บริการ เฮียครับ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอทำต่ออีกสักหน่อยนะครับ เม้งมันได้พูดขึ้นกับผมครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกตกใจ ที่มันได้เดินเข้ามาแบบเงียบๆ โดยที่ผมไม่รู้ว่ามันได้กลับเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน ซึ่งมันก็มีเรื่องที่แปลกครับ เพราะสีหน้าแววตาของมัน ได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความกังวล ซึ่งผมก็เข้าใจเอาเองนะครับ ว่าการที่จะต้องส่งมอบรถ ให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ แต่งานกลับยังไม่เรียบร้อย มันก็คงจะรู้สึกผิด และกังวลใจเป็นอย่างมาก เออ มึงอย่าคิดมาก ของแบบนี้มันเลื่อนได้ เดี๋ยวเฮียคุยให้ ลูกค้าเข้าใจแหละ ว่าของแบบนี้มันต้องใช้เวลา ในช่วงบ่ายวันนั้น เมงก็ขอตัวกลับบ้านไปเลยนะครับ มันบอกกับผมว่า มันไม่สบาย รู้สึกปวดหัว ซึ่งก็เป็นวันแรกในรอบหลายปีเลยนะครับ ที่มันป่วย แล้วก็ขอลากลับไปแบบนั้น ในช่วงหัวค่ำซึ่งก็เป็นธรรมดาครับ ที่ก่อนลูกน้องจะปิดอู่ ผมก็มักจะเดินดูรอบๆเพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อย จนกระทั่ง ผมก็ได้เดินเข้าไปด้านในครับ แล้วผมก็เห็นรถคันหนึ่ง ได้จอดอยู่ด้านในสุด โดยที่เอาผ้าคลุมรถ คลุมเอาไว้เป็นอย่างดี ใช่แล้วครับ มันเป็นรถยุโรปของเฮียเจ๋ง ซึ่งผมก็รู้สึกแปลกใจ ที่เหม็งมันยังทำไม่เสร็จ แต่มันกลับเอาผ้าคลุม คลุมเอาไว้เป็นอย่างดี แล้วก็นำไปจอดไว้ด้านในสุด ซึ่งห่างไกลจากเครื่องมือ แล้วก็ทำอะไรต่อได้ลำบาก แต่ผมก็พยายามเข้าใจนะครับ เพราะโดยปกติแล้ว เหม็งมันก็เป็นคนที่รักรถ และภูมิใจในผลงานของตัวเองเป็นอย่างมาก ซึ่งรถของลูกค้าที่มันเพิ่งทำสีเสร็จ มันก็คงอยากที่จะดูแลเป็นอย่างดี หลังจากที่ปิดอู่ในวันนั้น ทางภรรยาและลูกๆของผม ก็ได้โทรมาบอกกับผมว่า อยากจะทานอาหารจากร้านโปรด และขอให้ผมได้ซื้อเข้าไปให้ ซึ่งตรงนี้ ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ว่าผมกับภรรยาและลูกๆได้อาศัยอยู่บ้านกันคนละหลัง เพราะภรรยาของผม ได้อยากให้ลูกได้อยู่ใกล้กับโรงเรียน และก็มีตากับยายคอยช่วยดูแล ผมจึงซื้อบ้านหลังใหม่ ให้กับเธอและลูกๆส่วนผม ก็ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหลังเก่านะครับ เพื่อดูแลอู่ที่เป็นธุรกิจของผม แต่ในหลายๆครั้ง หลังจากที่ผมเลิกงาน ผมก็มักจะแวะไปกินข้าวกับเธอ และนั่งเล่นกับลูกอยู่เสมอ หลังจากที่ผมกินข้าวกับภรรยาและลูกๆเสร็จ โดยความที่บ้านทั้งสองหลัง ก็ห่างกันเกือบๆห้าสิบกิโลเมตร ผมจึงนอนพัก แล้วก็ออกจากบ้านของภรรยา มาในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆซึ่งระหว่างทางจากบ้านของภรรยา กลับไปที่บ้านของผมนี่แหละครับ มันก็เป็นเส้นทางที่ต้องขับผ่านอู่เพื่อกลับไปที่บ้านของตัวเอง ซึ่งในวันนั้น เมื่อผมได้ขับรถผ่านอู่ของผม ผมก็พบว่า ไฟดวงหนึ่งที่อยู่ด้านในสุด มันได้ถูกเปิดอยู่ครับ ผมรู้สึกแปลกใจ พร้อมกับคิดไปถึงหลายๆอย่าง ทั้งในเรื่องของขโมย รวมถึงอาจจะเป็นลูกน้อง ที่ลืมปิดไฟในวันนั้น หลังจากที่ผมได้ขับเลยไปสักพักหนึ่ง ด้วยความที่ไม่สบายใจของผม ผมจึงได้เลี้ยวรถกลับมาครับ แล้วก็แวะเข้าไปที่อู่ ซึ่งในขณะที่ผมได้ขับเข้าไปนี่แหละครับ ด้วยความระมัดระวังของผม ผมจึงดับไฟหน้า พร้อมกับหยิบอาวุธชนิดหนึ่ง ขึ้นมาจากเก๊ะหน้ารถ แล้วก็ขับเข้าไปแบบเงียบๆทันใดนั้นเองครับ ไฟในอู่ของผม มันก็ได้ดับลง พร้อมกับเสียงของโซ่ที่พยายามล็อกตู้เครื่องมือ ผมเห็นเม้งเดินออกมาครับ มันเดินออกมาในท่าทางที่ลุกลี้ลุกลน ซึ่งทันทีที่มันเห็นผม มันก็มีอาการตกใจเลยนะครับ เอ้า เฮีย ผมตกใจหมด เฮียมาทำอะไรครับเนี่ย พอดีผมนอนไม่หลับ เลยแวะเข้ามาเก็บงานสักหน่อย ผมอยากจะทำให้เสร็จนะครับ เฮียก็ตกใจหมด นึกว่าขโมย เกือบยิงแล้วไหมล่ะ ผมได้โชว์อาวุธ แล้วก็พูดติดตลกกับเม้งไปครับ ซึ่งเม้งมันก็หัวเราะ เพราะโดยปกติแล้ว ผมก็มักจะชอบหยอกล้อกับลูกน้องอยู่เป็นประจำ เออ ล็อกให้ดีล่ะ เดี๋ยวเฮียไปส่ง ขับมอเตอร์ไซค์ดึกๆมันอันตราย หลังจากที่ผมพูดคุยเสร็จ ผมก็ได้บอกให้เม้งปิดอู่ให้ดี แล้วก็บอกให้มันขึ้นรถของผม เพื่อจะพามันไปส่งที่หอพัก แต่ในตอนที่มันได้ขึ้นรถของผมนี่แหละครับ ในขณะที่ผมกำลังขับรถออกจากอู่ ผมก็เห็นไอ้เม้ง มันได้มีท่าทีที่ตกใจ ก่อนที่มันจะก้มหน้าลง แล้วก็บอกให้ผม รีบออกรถในทันที ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็เข้ามาทำงานที่อู่ตามปกติ ซึ่งในวันนั้น เมื่อผมได้มาถึง ผมก็พบว่า เหม็งมันได้กำลังทำรถคันอื่น โดยที่รถยุโรปคันนั้น มันได้ถูกคลุมผ้าเอาไว้เช่นเดิม เม้ง ทำไมไม่ทำให้เสร็จทีละคันวะ คันอื่นปล่อยน้องๆมันทำก็ได้ รออะไรครับเฮีย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดให้สวยๆเลย เออ ก็แล้วแต่เอ็งละกัน เอ็งมันระดับเทพอยู่แล้ว ด้วยความไว้ใจของผมครับ ผมจึงไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็ปล่อยให้ลูกน้อง ได้ทำงานต่ออย่างมีความสุข จนกระทั่งในคืนนั้นครับ ผมก็ขับรถไปกินข้าวกับภรรยาและลูกๆเหมือนเช่นเคย ซึ่งในตอนขากลับ ที่ผมจะต้องขับผ่านอู่ ซึ่งมันก็เหมือนเมื่อวานเลยครับ ที่ไฟอู่ของผม มันได้ถูกเปิดเอาไว้อีกครั้ง ผมได้โทรเช็คกับเม้งครับ แล้วผมก็พบว่า มันได้ทำงานอยู่ที่อู่จริงๆ ซึ่งถึงตอนนี้ ผมก็รู้สึกแปลกแล้วนะครับ ในช่วงสัปดาห์นั้น ซึ่งก็แทบทุกคืนที่ผมได้ขับรถผ่าน ผมก็มักจะเห็นมัน ได้เข้ามาทำงานในช่วงดึกอยู่เป็นประจำ ซึ่งผมก็ได้ปล่อยมันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรกับมันอีก จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ซึ่งในวันนั้น ผมก็ได้ขับรถไปกินข้าวกับภรรยาและลูกๆเหมือนเช่นเคย แต่ทว่าในวันนั้น ลูกๆของผม ก็ได้ชวนผมให้นอนค้างด้วยกันที่บ้าน ซึ่งผมก็ไม่ได้ปฏิเสธไปนะครับ จนกระทั่งในช่วงเวลาเช้ามืด ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณตีสาม ที่ผมได้ตื่นขึ้นมาอาบน้ำ แล้วก็ขับรถกลับจากบ้านของภรรยา และในวันนั้นเองครับ ในช่วงที่ผมได้ขับผ่านอู่ของผม ผมก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ได้นั่งห้อยขา ลงมาจากหลังคาอู่ของผม โดยที่มีเลือด เปียกชุ่มไปหมดทั้งตัว ผมขนลุกไปหมดเลยครับ แล้วก็รีบขับผ่านไปทันที เพราะในชีวิตนี้ นี่ก็แทบจะเป็นครั้งแรก ที่ผมได้เห็นสิ่งที่แปลกประหลาด แบบเต็มๆสองตาของผม แถมมีหนำซ้ำ ผมยังได้เห็นมันที่อู่ ที่เป็นที่ทำมาหากินของผมเอง แต่ก็ยังมีเรื่องที่แปลกกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่าด้านในสุดของอู่ ไฟมันได้เปิดอยู่ครับ ใช่แล้วครับ หลังจากที่ผมได้โทรเช็คกับเม้ง ซึ่งเม้งมันก็ได้บอกกับผมว่า มันยังทำงานอยู่ข้างในนั้นจริงๆไอ้เม้ง มึงรีบกลับเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวมึงเจออะไรขึ้นมา กูไม่รู้ด้วยนะ ครับ เดี๋ยวผมกลับแล้วครับเฮีย ในช่วงเช้ามืดนั้น เมื่อผมได้กลับถึงบ้าน ผมก็ได้ปิดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็นอนหลับไปครับ จนกระทั่งในช่วงสาย เมื่อผมได้ตื่นขึ้นมา ผมก็พบว่า มันมีสายที่ไม่ได้รับ เป็นจำนวนถึงสิบเจ็ดสาย พร้อมกับข้อความอีกข้อความหนึ่ง ที่มาจากเบอร์ของไอ้เม้ง เฮีย ยังอยู่หน้าอู่ไหมครับ มารับผมหน่อย ผมกลัว ผมไม่เข้าใจครับ ว่ามันได้เกิดอะไรขึ้น ผมก็ไปทำงานที่อู่เหมือนเช่นเคย ซึ่งถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มแปลกใจแล้วนะครับ เพราะตั้งแต่ที่มันได้ขอต่อเวลากับผม มันก็ไม่เคยให้ลูกน้องคนไหน ยุ่งกับรถคันนั้นอีกเลย และทันทีที่ผมมาถึง มันก็รีบคลุมผ้าคลุม แล้วก็ไปทำรถคันอื่นทันที ผมได้แต่เก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ครับ เพราะยังไม่อยากที่จะถามกับมันตรงๆ จนกระทั่งในช่วงเย็นครับ ซึ่งผมก็ได้กลับเป็นคนสุดท้าย เพราะปกติแล้ว ในช่วงก่อนสิ้นเดือน ผมก็มักจะอยู่เช็คสต็อก และตรวจสอบบัญชีด้วยตัวเอง และก็นั่นแหละครับ ในช่วงที่ผมกำลังจะกลับ ผมก็ยังรู้สึกสงสัย กับพฤติกรรมของไอ้เม้ง รวมถึงรถยุโรป ที่มันได้คลุมผ้าเอาไว้เป็นอย่างดี ผมได้เปิดไฟดวงที่อยู่ด้านในสุดครับ แล้วก็เดินตรงเข้าไปที่รถคันนั้น ซึ่งเมื่อผมได้เดินเข้าไปถึง ผมก็ไม่รอช้า ผมได้เปิดผ้าคลุมรถคันนั้นขึ้น แล้วผมก็พบว่า กันชนหน้า มันได้ถูกถอดออกครับ พร้อมกับหม้อน้ำอีกลูกหนึ่ง ที่ถูกเปลี่ยนจากของเก่า มาเป็นของใหม่ ผมแปลกใจมากเลยครับ เพราะหม้อน้ำของรถยุโรป มันไม่ใช่ของที่ราคาถูก แต่ไอ้เม้ง มันกลับไม่ใส่ไว้ในบัญชี สำหรับเบิกจ่ายอะไรในเดือนนั้น ซึ่งถ้าหากจะบอกว่า มันได้ทุจริต โดยการสับเปลี่ยนอะไร มันก็คงไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะว่ามันก็ได้เปลี่ยนกับของแท้ทั้งหมด ซึ่งหลังจากที่ผมได้หยุดคิด ผมก็เริ่มอยากรู้แล้วนะครับ ว่าชิ้นส่วนอื่นๆ เม้งมันได้ทำอะไรไปบ้าง แต่ในทันทีที่ผมได้เปิดผ้าคลุมออกนี่แหละครับ ในขณะที่ผมได้เปิดมันออกได้ครึ่งหนึ่ง ของกระจกบานหน้า ผมก็เห็นเลยครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ได้นั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับ เธอสวมชุดสีขาว พร้อมกับเลือดที่ท่วมไปทั้งตัว ผมตกใจสุดชีวิตเลยครับ แล้วก็ปล่อยมือออกจากผ้าคลุมทันที ก่อนที่จะตั้งสติ แล้วก็รีบปิดไฟ และขับรถออกมาจากอู่นั้น จนกระทั่งในวันรุ่งขึ้นครับ ซึ่งก็ตรงกับวันสิ้นเดือนพอดี และมันก็เป็นธรรมเนียมของอู่เราครับ ที่หลังจากเลิกงาน เราก็มักจะกินเลี้ยงสังสรรค์ และในวันนั้นเองครับ ซึ่งผมก็กะว่า ผมจะถามกับไอ้เม้งตรงๆ ว่ามันได้เกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ถามครับ ในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเศษๆมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น เพราะมีน้องคนหนึ่ง ซึ่งเป็นช่างที่เข้ามาใหม่ ได้กระแทกขวดเหล้าลงกับพื้น พร้อมกับยืนชี้หน้าของไอ้เม้ง แล้วก็ตะโกนออกมาเสียงดัง มึงทำอะไรกูไว้ ทำไมมึงถึงไม่รับผิดชอบ ไอ้เม้งหน้าซีดเลยครับ พร้อมกับยกมือไหว้น้องคนนั้น ทำให้ทุกคนก็ตกใจกันหมด แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นครับ เพราะเสียงของน้องคนนั้น จากผู้ชายทั้งแท่ง มันได้กลายเป็นเสียงของผู้หญิง ที่กำลังโกรธเกรี้ยวอย่างสุดชีวิต หลังจากที่น้องได้สงบสติอารมณ์ เราก็แยกย้ายกันเลยนะครับ ซึ่งน้องมันก็ได้เอาแต่ขอโทษ แล้วก็บอกกับทุกๆคนว่า มันได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีเลือดท่วมตัว ได้เดินออกมาจากด้านในอู่ แล้วมันก็จำอะไรไม่ได้เลยครับ จนกระทั่งในวันรุ่งขึ้น ผมก็ยังคงรอที่จะคุยกับเม้งอยู่นะครับ แต่ทว่าเม้งมันกลับได้หายไป มันไม่มาทำงานในวันนั้น ซึ่งในทีแรก ผมก็คิดว่ามันอาจจะขวัญเสีย หรืออาจจะไม่สบาย หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมจึงได้ปล่อยให้มันพัก แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับมัน จนกระทั่ง เวลาก็เริ่มผ่านไปหลายวันครับ ที่ไอ้เม้งมันไม่ติดต่อกับผม แล้วก็ไม่มาทำงานอีก ซึ่งไม่ว่าใครจะโทรไป มันก็ไม่รับโทรศัพท์เลยสักครั้ง จนในที่สุด มันก็ได้ปิดเครื่องโทรศัพท์ แล้วก็ติดต่อกับมันไม่ได้อีก หลังจากวันนั้น ผมก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าผมจะลงมือทำรถคันนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งหลังจากที่ผมได้ดูอย่างละเอียด มันก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ และมันก็ทำเอาไว้ดีเอามากๆ ซึ่งผมก็ไม่ทราบจริงๆ ว่ามันได้ติดปัญหาในจุดไหน มันถึงได้ทิ้งงาน แล้วก็หายไปแบบนั้น ผมใช้เวลาอยู่ประมาณสามวันครับ พร้อมกับลูกน้องอีกสองคน ช่วยกันทำรถคันนั้นจนเสร็จ ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จ ในช่วงบ่ายของวันนั้น ผมก็ได้ให้น้องอีกคนหนึ่ง ได้นำรถไปทดสอบ และวิ่งบนถนน จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีครับ ซึ่งก็เป็นเวลาที่เร็วเอามากๆแล้วผมก็ได้ยินเสียงรถคันนั้น ได้กลับเข้ามาจอดที่อู่ พร้อมกับเสียงตะโกนโวยวาย ของลูกน้องของผม โดยที่มันได้บอกกับทุกคนว่า มันได้ถูกผีหลอกครับ มันได้เล่าให้กับผมและทุกคนฟังครับ ว่ามันได้ขับรถออกจากอู่ไปตามปกติ จนกระทั่งในช่วงที่มันกำลังจะยูเทิร์น มันก็ได้มองที่กระจกหลัง ซึ่งในตอนนี้เองนะครับ ในขณะที่มันได้มองกระจก มันก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ได้นั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถคันนั้น จนกระทั่งในวันรุ่งขึ้น ที่เป็นวันหยุดของทุกๆคน ซึ่งผมก็เริ่มรำคาญแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาเช็ครถคันนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งในตอนที่ผมมาถึง ผมก็ได้ติดเครื่องค้างเอาไว้ แล้วก็พยายามเช็คอะไรหลายๆอย่าง จนกระทั่ง ผมก็ได้มุดเข้าไปที่ใต้ท้องรถ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ทำอะไรเลยนะครับ อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง มากระซิบที่ข้างหูของผม เหม็นควัน เหม็นควันจังเลย ผมสะดุ้งเลยครับ แล้วก็รีบออกจากใต้ท้องรถคันนั้น แล้วก็มองไปรอบๆซึ่งมันก็ไม่มีใครเลยนะครับ ถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มคิด แล้วก็ยอมรับกับความจริง ว่ารถคันนี้ มันไม่ปกติ แล้วก็มีอะไรแปลกๆอยู่แน่นอน ผมพยายามกัดฟันครับ แล้วก็ทำรถคันนั้นต่อจนเสร็จ ซึ่งในตอนนั้น มันก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงตรง โดยที่ผม ก็ได้นำรถออกไปทดสอบด้วยตัวเอง ผมได้ขับไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งในห้วงความรู้สึกหนึ่ง ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ได้มีใครสักคน ได้นั่งมองผมมาจากทางด้านหลัง และก็นั่นแหละครับ เมื่อผมได้มองกระจก ผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีเลือดท่วมตัว ได้นั่งอยู่ที่เบาะหลังจริงๆ ผมพยายามตั้งสติครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในปั๊มที่อยู่ข้างๆซึ่งทันทีที่ผมขับเข้าไปถึง ผมก็รีบเบรกเสียงดังเป็นทางยาวเลยนะครับ แล้วก็รีบลงจากรถทันที จนเด็กปั๊มที่ทำงานกันอยู่ตรงนั้น ก็ถึงกับงงกันหมด ผมรีบโทรหารถสไลด์เลยครับ แล้วก็โทรหาเฮียเจ๋ง เพื่อจะนำรถไปส่งมอบ และคืนให้กับเฮียเจ๋งในทันที ซึ่งเฮียเจ๋งก็ได้บอกกับผมครับ ว่ายังไม่สะดวก และไม่มีเงินสดในวันนั้น แต่ผมเองก็ไม่สนใจแล้วนะครับ ไม่ว่ายังไงก็จะต้องคืนรถไปให้ได้ วันนี้เฮียไม่มีเงินสดเลย เดี๋ยวว่างๆ เฮียไปเอาที่อู่เองก็ได้ จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถสไลด์ด้วย เรื่องเงินไม่เป็นไรครับเฮีย เอาไว้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ ส่วนค่ารถสไลด์ เดี๋ยวผมออกให้เอง ในวันนั้น ผมก็ได้ส่งมอบรถคืนให้กับเฮียเจ๋งไปครับ พร้อมกับความโล่งใจ ที่เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด มันก็เพิ่งผ่านไปไม่ถึงสองอาทิตย์ ซึ่งในวันนั้น ผมก็ได้เห็นรถลาก ได้ลากรถคันหนึ่ง ในสภาพที่พังยับเยิน เข้ามาที่อู่ของผม ใช่แล้วครับ มันเป็นรถยุโรปคันนั้น คันที่ผมเพิ่งส่งมอบ คืนให้กับเฮียเจ๋ง หลังจากที่จัดการเรื่องรถเสร็จ ทางน้องชายของเฮียเจ๋ง ก็ได้บอกกับผมทางน้ำตาครับ ว่าเมื่อหลายวันก่อน พวกเขาได้ประสบอุบัติเหตุ และเฮียเจ๋ง แกก็เสียชีวิตไปแล้วครับ ผมอึ้งไปหมดเลยครับ ซึ่งน้องชายของเฮียเจ๋ง ก็ได้เล่าให้กับผมฟังว่า ในขณะที่นั่งรถไปด้วยกัน เขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีเลือดท่วมตัว ได้มานั่งอยู่ที่เบาะหลัง ซึ่งเฮียเจ๋งก็น่าจะเห็นเหมือนกันครับทำให้แกตกใจ แล้วก็หัวใจวาย ก่อนที่รถจะพลิกคว่ำแล้วก็ตกลงที่ข้างทาง แต่ก็ยังโชคดีครับ ที่น้องชายของเฮียเจ๋ง ที่นั่งไปด้วยกันในวันนั้น ก็ยังปลอดภัยและไม่บาดเจ็บอะไรมากนัก และในช่วงเย็นวันนั้นเองครับ ก็ได้มีตำรวจจำนวนหนึ่ง ได้เข้ามาที่อู่ของผม แล้วก็บอกกับผมว่า รถคันนี้ได้เกิดอุบัติเหตุชนแล้วหนี โดยที่คู่กรณีเสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้น ผมงงเลยนะครับ เพราะเฮียเจ๋งแกไม่ได้ชนกับใคร แล้วแกก็เสียชีวิตไปแล้วแบบนั้น แต่ทางตำรวจก็ได้บอกกับผมครับ ว่าไม่ใช่คดีของเฮียเจ๋ง แต่มันได้เกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคม หรือมากกว่า ห้า สัปดาห์ที่แล้ว ใช่แล้วครับ วันนั้นคือวันที่เม้ง ได้นำรถไปทดสอบวิ่งบนถนน ก่อนที่จะกลับมาอย่างเร่งรีบ แล้วก็ลาพักร้อนในช่วงบ่าย ผมถึงบางอ้อเลยครับ ว่าเม้งมันได้ชนแล้วหนี โดยที่จุดเกิดเหตุได้อยู่ห่างจากอู่ มากกว่าห้าสิบกิโลเมตร แถมยังใช้ความเร็ว เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พร้อมกับพยายามปกปิด และพยายามซ่อมรถด้วยตัวเอง จนได้เกิดโศกนาฏกรรม กับเจ้าของรถตัวจริงแบบนั้น ในท้ายที่สุด หลังจากจบในเรื่องของคดีความ ผมก็ไม่ได้ซ่อมรถคันนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อรถคันใหม่ คืนให้กับครอบครัวของเฮียเจ๋ง เพื่อเป็นการไถ่โทษ และชดเชยให้กับเรื่องราวทั้งหมด และผม ก็ยังเสียใจจนถึงทุกวันนี้ ที่อู่ของผม ได้เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนั้น ส่วนเม้ง ผมก็ไม่เคยได้พบเจอมันอีกเลยนะครับ แม้กระทั่งตำรวจ ก็ยังตามหามันไม่พบ แต่ผมก็เชื่อนะครับ ว่าใครทำอะไรไว้ ในสักวันหนึ่ง ผลกรรมเหล่านั้น ก็จะย้อนกลับมาที่ตัวของมันเอง และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ